และเมื่อคืนก่อนที่เราให้ดูคลิปนะที่ไกด์เถื่อนนะครับ
ครับ
ได้ข่มขู่ลูกทัวร์ซึ่งมาเที่ยวเมืองไทยมาจากเมืองจีน เขาพาเข้าไปร้านขายของที่ระลึก แล้วลูกทัวร์ไม่เที่ยวเออไม่ซื้อนะไอ้ไกด์คนนี้ก็ไปตวาดไปขู่เขาว่าถ้าเกิดทำไมถ้าเกิดไม่ซื้อของที่ระลึกในร้านนี้
อืม
ก็จะอาจจะกลับประเทศลำบากอาจจะกลับประเทศไม่ได้ต่างๆนานานะครับทางสถานทูตจีนวันนี้เตือนนะฮะ วันนี้เตือน หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ไปนะครับทางสถานทูตให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งติดต่อสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทันทีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากฝ่ายไทยตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วทางการไทยบอกว่ามัคคุเทศก์นำเที่ยวถือหนังสือเดินทางจีนและไม่มีใบอนุญาตมัคคุเทศก์ในเมืองไทยก็เป็นไกด์เถื่อน พยายามกดดันให้นักท่องเที่ยวซื้อสินค้าและเรียกค่าคอมจากการซื้อของทางการไทยก็สอบสวนบริษัททัวร์ที่เกี่ยวข้องและดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องสถานทูตจีนในไทยเตือนนักท่องเที่ยวคนจีนทุกคน อย่าหลงเชื่อทัวร์ราคาถูก นะครับเมื่อเลือกทัวร์แบบกรุ๊ปทัวร์ควรเลือกบริษัททัวร์มีใบอนุญาตทำทัวร์แบบ outbound และมีชื่อเสียงให้บริการทัวร์คุณภาพราคาเหมาะสมและทำสัญญาจ้างอย่างเป็นทางการตามกฎหมายไทยนะครับในขณะเดียวกัน วันนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กองทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์กรมการท่องเที่ยว แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่นี่ครับบริษัทเฟงรุนทราเวลแอนด์เทรดดิ้งจำกัดอยู่ที่หมู่บ้านปรีชาอยู่แถวร่มเกล้านะครับ จากการตรวจสอบพบว่าบริษัทนี้มีใบอนุญาตถูกต้อง ใช้รถบัสนำนักท่องเที่ยวจากบริษัทสยามเจมส์ตามโปรแกรมกรุงเทพพัทยากรุงเทพห้าคืนหกวันนักท่องเที่ยวยี่สิบสี่คนและมีผู้นำเที่ยวมากับกรุ๊ปจำนวนสองคนร่วมเดินทางมาพร้อมกันยี่สิบหกคนตามลิสต์รายชื่อบริษัทจัดทำประกันการเดินทางให้กับทุกคนมีนายอาเยนะครับทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์คนไทยและก็ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ตามคลิปเกิดขึ้นเมื่อสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาบนรถบัสนำเที่ยวหน้าร้านจิวเวลรี่อยู่ที่บางพระขากลับเข้ากรุงเทพเป็นการโต้เถียงกันระหว่าง มิสเตอร์แชงโบอายุสามสิบแปดปีผู้นำเที่ยวของบริษัทนะฮะหุยอยู่ซึ่งเป็นบริษัทนำเที่ยวจากจีนกับนักท่องเที่ยวชาวจีนแต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆหลังจบทริปนักท่องเที่ยวก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ นะครับจากการสอบ นะครับบริษัทเฟงลุง เข้าข่ายขายรายการนำเที่ยวต่ำกว่าทุนเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายอาจมีความผิดนะครับตามมาตราสามสิบเอ็ด มีโทษนะครับจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโดยกรมท่องเที่ยวจะพิจารณาร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องนี้นะครับ พฤติกรรมของมิสเตอร์แชงโบยังไม่เข้าลักษณะการทำหน้าที่ไกด์เถื่อนซึ่งทางบริษัทเฟงรุนจะประสานให้บริษัทหุยยูว่ากล่าวตักเตือนและลงโทษนายคนนี้ต่อไปครับ นี่ฮะ นายคนนี้นะฮะ ยังไม่เข้าลักษณะไกด์เถื่อน เนี่ย
อืม
ดีฮะทันทีที่มีคลิปอะไรแบบนี้ต้องต้องรีบเข้าไปแก้ไขปัญหาไปตรวจสอบนะไปถอนรากถอนโคนถ้ามันผิดปกตินะฮะ
ใช่ อืมอืมเพราะมันก็มีส่วนทำให้ไทยเสียชื่อด้วย
ถูกต้อง
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับคนละครึ่ง plus นะฮะวันนี้เป็นวันแรกที่ให้ร้านค้าที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ลงทะเบียนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในรายละเอียดนะฮะแต่ว่าวันนี้ทางรัฐมนตรีคมนาคมคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยบอกนะครับว่ากระทรวงคมนาคมก็พร้อมที่จะสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลก็คือคนละครึ่ง plus นี้นะครับ ในส่วนของผู้ประกอบการรายย่อยรถโดยสารสาธารณะและหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงคมนาคม เชิญชวนผู้ให้บริการรถขนส่งสาธารณะทุกประเภทเข้าร่วมลงทะเบียนเป็นร้านค้าถุงเงิน ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้ก็คือเชิญชวนให้บรรดารถสาธารณะต่างๆเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นะฮะก็สำหรับผู้ให้บริการขนส่งรายย่อย ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รถตุ๊กตุ๊กสามล้อสาธารณะรถสองแถวรับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างสามล้อถีบ ถ้าจดทะเบียนถูกต้องและมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับในฐานะผู้ให้บริการขนส่ง สาธารณะรายย่อย เนี่ยนะฮะคนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อนสามารถยืนยันสิทธิ์ได้ทันทีส่วนผู้สมัครรายใหม่จะมีการตรวจสอบข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกว่ามีใบขับขี่สาธารณะถูกต้องหรือไม่นะอันนี้สำหรับผู้ขนส่งรายย่อย นะฮะ ในส่วนของระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ ทั้งของรัฐรัฐวิสาหกิจและเอกชนเช่น การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะฮะการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยองค์การขนส่งมวลชนขสมก แล้วก็บริษัทขนส่งก็คือบขส รถโดยสารประจำทางนะครับรถเมล์รถโดยสารในจังหวัด เรือโดยสารสาธารณะไม่ว่าจะเป็นเรือคลองแสนแสบเรือด่วนเจ้าพระยาก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับธนาคารกรุงไทยก็จะประสานโดยตรงไปยังผู้ประกอบการอีกทางหนึ่งด้วยนี่นะฮะสองกลุ่มนะฮะขนส่งรายย่อยขนส่งสาธารณะแล้วก็ ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะในรูปแบบของนิติบุคคลขนาดเล็ก ที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีเช่นรถเช่าเหมารายวันหรือว่ารถบริการท่องเที่ยวก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นการขยายโอกาสให้กับธุรกิจขนส่งรายย่อยในทุกพื้นที่สามารถเข้าร่วมคนละครึ่ง plus ได้นะฮะเพียงแต่คุณต้องไปโหลด ใน ในฐานะเป็นร้านค้า ในเว็บไซต์ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม นะครับ
อืม
นี่นะฮะ บรรดารถขนส่งสาธารณะก็เชิญได้
อืม
นะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็สายสีม่วงอัตราค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับนี่นะฮะเพื่อลดภาระค่าขนส่งของประชาชนส่วนบริการรถโดยสารผ่านแอปพลิเคชันเรียกรถและทางด่วนพิเศษอันนี้ยังไม่เข้าร่วมโครงการนี้นะฮะ นี่ก็แจ้งให้ทราบนะครับอันนี้ของกระทรวงคมนาคม ส่วนการลงทะเบียนของบรรดาร้านค้าต่างๆวันนี้ก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับผู้สื่อข่าวเรารายงานมาตั้งในแต่ละจังหวัดก็ไปมาทุกที่ตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับก็ลงทะเบียนกันคึกคักแต่ก็มีเข้ามา ในบางส่วนที่ร้องเรียนเข้ามาก็คือว่า เอ่อยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ก็มีอยู่บ้างนะฮะ เอ่อพอเขาเข้าไปในเว็บไซต์ของถุงเงินแล้วปรากฏว่า ไม่มี ไม่มี พอโหลดแอปแล้วเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้ขึ้นแบนเนอร์ของโครงการนี้ให้กด ก็มีบางส่วนที่ยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับส่วนที่ลงทะเบียนได้ถามว่ามีไหมโอ้โหคึกคักนะครับอย่างวันนี้ที่เชียงใหม่วันแรกของการลงทะเบียนคนละครึ่ง plus สำหรับร้านค้าทั่วไป นะฮะผู้ประกอบการร้านค้าก็ให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ พากันเข้าไปในแอปพลิเคชันถุงเงินเพื่อลงทะเบียนกันนะตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่าเริ่มวันนี้เป็นวันแรกขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากใช้เวลาเข้าไปอัปเดตแล้วก็ยืนยันตัวตนข้อมูลไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ลองสำรวจดูนะที่เชียงใหม่ เอ่อยังมี ร้านค้าที่ไม่เข้าร่วมโครงการก็มีนะครับโดยให้เหตุผลว่าส่วนใหญ่ยังเป็นเรื่องของ ข้อมูลรายได้จากการค้าขายถึงแม้ว่าภาครัฐจะออกมายืนยันไม่เก็บข้อมูลรายได้ในโครงการนี้แต่หลายคนก็กังวล แล้วก็กลัวว่าจะมีการเปลี่ยนนโยบายภายหลังก็เลยตัดสินใจไม่เข้าร่วมโครงการ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีกระแสข่าวว่าโอ้พอเข้าร่วมโครงการแล้วเดี๋ยวจะโดนภาษีย้อนหลังอะไรบ้างใช่ไหมฮะทางรัฐมนตรีคลังก็เคยบอกแล้วมันไม่เกี่ยว ข้อมูลตรงนี้ก็คือข้อมูลตรงนี้ ใช้ก็แค่ตรงนี้เท่านั้นกับโครงการนี้เท่านั้นไม่ได้เก็บข้อมูลเอาไปดูว่าจะเก็บภาษีย้อนหลังอะไรยังไงนะ
อืมอืม
ผมจำได้รัฐมนตรีคลังก็เคยพูดแล้วนะฮะแต่แต่ก็ยังมีบางร้านที่ ตัดสินใจไม่เข้าร่วมโครงการนี้ซึ่งไม่เข้าร่วมเนี่ยผมว่า เสียโอกาสเยอะ เสียโอกาสเยอะพอสมควรเลยนะฮะอย่างสมมติคุณขายกับข้าวเนี่ยร้านข้างๆเขามีคนละครึ่งร้านเราไม่มีเนี่ยอันนี้เหนื่อยแล้ว
ใช่
นะฮะ
แตกต่างเลยแหละ
แตกต่างเลย
นะฮะ ฉะนั้นบรรดาร้านค้าต่างๆวันนี้จึงแห่แหนกันลงทะเบียน
อืม
นะฮะเพราะสำคัญมากนะ ต้องอย่าตกขบวนนะฮะต้องอย่าตกขบวน
ใช่
ก็คึกคักนะที่ต่างๆ
เอ ส่วนของประชาชนทั่วไปที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้รออีกประมาณห้าวัน
อืม
วันที่ยี่สิบนะยี่สิบถึงยี่สิบเก้านะตุลาคมนะครับก็คนทั่วไปก็ไป ลงทะเบียนได้นะฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ